ร้อยห้าสิบล้านร้อยห้าสิบล้านร้อยห้าสิบล้าน ตอนนี้ทุกคนวิมานหนามนะรายได้ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้หรือไม่ว่าทีมอาร์ตนะคะ เป็นส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้เรื่องวิมานหนามประสบความสำเร็จ และรายได้ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน หลังจากที่กรีกได้ดูเรื่องวิมานหนามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสิ่งหนึ่งที่กรีกรู้สึกว่าว้าวมากๆ นั่นก็คือเรื่องขององค์ประกอบศิลป์เพราะว่าทุกซีนเนี่ยมีการแฝงองค์ประกอบศิลป์แฝงสัญญาไว้หมดเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆ ซึ่งองค์ประกอบพวกนี้นะคะ คือทีมอาร์ตเนี่ยเขาก็ทำตามบทนะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะองค์ประกอบพวกนี้นี่แหละค่ะที่จะช่วยสื่อสารสัญญาบางอย่างที่ไม่ได้เขียนเอาไว้ในบท คือถ้าสมมติว่าให้กรีกนิยามง่ายๆนะ คือทีมอาร์ตเนี่ยเปรียบเสมือนผงชูรสค่ะ ที่จะช่วยทำให้อาหารนะคะอร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ทุกคนว่าทีมอาร์ตเรื่องวิมานหนามนะคะ คือเก่งมาก เพราะว่าบ้านทุกหลังที่เราเห็นในเรื่องนะคะ คือการ set up ใหม่ทั้งหมดอะเช่นบ้านของตัวละครหลักอย่างเสกและทองคำนะคะ ที่ถูก set up ขึ้นมาใหม่ โดยพื้นที่ตรงเนี้ยเขาจะถ่ายทำกันอยู่ที่สวนตาเพ่งจังหวัดตราด ซึ่งตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะจะเป็นเขาตัดโล่งๆเลยทุกคนไม่มีแม้กระทั่งหญ้าขึ้นด้วยซ้ำทีมงานนะก็คือต้องไปเซตแบบว่าสวนกล้วยสวนผักต้นพริก ยังไม่พอนะ ต้องไปสร้างบ้านขึ้นมาอีก โดยวัสดุที่ใช้ทำบ้านนี้นะคะ ก็คือรื้อมาจากบ้านไม้จริง ๆ ของชาวบ้าน เพราะทีมงานต้องการภาพของบ้านที่ผ่านการใช้งานมาจริง ๆ ซึ่งการที่ไปรื้อจากบ้านจริง ๆ ที่ผ่านการใช้งานนะคะ มันจะทำให้ texture ของไม้อะดูสมจริงมากกว่า นอกจาก location จะเล่นใหญ่และสมจริงแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่กรีกรู้สึกว่าโดดเด่นมากๆ นั่นก็คือการหยอดสีสันลงไปในแต่ละซีน ซึ่งสีสันที่ทีมอาร์ตเลือกใช้นะคะ จะมีความผสมผสานระหว่างความสมจริงกับความแฟชั่น ซึ่งผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เช่น ดีไซน์ชุดของทองคำนะคะ ที่เป็นชุดชาวสวนทุกคน แต่ว่าก็เล่นกับสีส้มนะ ซึ่งแบบพอทองคำใส่ปุ๊บอะทองคำกลายเป็นชาวสวนที่แซ่บที่สุดในแม่ฮ่องสอนเลยอะเอาจริงๆทีมอาร์ตนะเขาไม่ได้เล่นสีแค่เรื่องของเสื้อผ้าเท่านั้น แต่ว่าเขาเล่นสีกับในทุกๆซีนเลยทุกคน เพราะว่าสีพวกนี้ค่ะ จะช่วยสะท้อนอารมณ์ของซีนได้เป็นอย่างดี ยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าการหา prop พวกของกระจุกกระจิกหรือว่าของใช้ภายในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยความที่ทีมงานนะคะ ตั้งโจทย์เอาไว้ว่าต้องการความสมจริง เขาเลยเลือกใช้วิธี ซื้อของใหม่ไปแลกของเก่า โจทย์คือต้องใช้จริงดำจริง เคลอะจริง ๆ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพที่ออกมานะคะ ดูสมจริงนั่นเอง ซึ่งพอนำองค์ประกอบศิลป์เหล่านี้นะคะ ที่ถูกสร้างโดยทีมอาร์ตเนี่ยไปรวมกับทีมเขียนบท ทีม production ทีมนักแสดง พอรวมกันแล้วคือวิจิตรงดงามมากๆ กลิกไม่แปลกใจเลยทุกคนว่าทำไมเรื่องวิมานหนามเนี่ยถึงสร้างรายได้ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่เคยไปดูเรื่องวิมานหนามเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ว่าชื่นชอบอะไรในเรื่องวิมานหนาม เดี๋ยวยังไงกลิกรออ่านคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่ เซ็นยกบ้านให้ฉันหน่อยได้ไหม
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของลูกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง